สามสองหนึ่งหยอก
เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแกนไอดอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ในบ้านของคุณเบน ก็ที่มาวันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรหรอกครับ ก็ มาทำมาโชว์ฝีมือการทำอาหารแบบกากๆ แล้วก็ ผู้รับกรรมในวันนี้ของเราก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ ก็คือตากล้องแล้วก็ผู้ช่วยเชฟนั่นแหละครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อความสมจริงนะครับ เราก็ต้องมีการสวมชุด ผู้ช่วยเชฟครับ ชุด ชุด
เหมือนตุ๊ดว่ะ
เรา ยังขาด หมวกครับ หมวกเชฟ หมวกเชฟ เฮ้ย
เชฟบ้านพ่อมึงใส่หมวกอะไรเงี้ย
เราพร้อมกันละ เริ่ม เอาครับ วันนี้ก็ผมจะทำคนเดียวไม่ได้ครับ ผมต้องมีผู้ช่วยเชฟครับ ขอแนะนำผู้ช่วยเชฟผมครับ ครับผมคุณเบนครับ ผู้ช่วยเชฟของผมครับ เรามาเริ่ม
แนะแนะนำ
แนะนำอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์วัสดุไออะไรนะวัตถุดิบมา
ชุดครับ
วัตถุดิบของเราก็มีมะนาวพริกกระเทียม ตะไคร้ แล้วก็ ผักไม่ผักชีก็กำปืนเนี่ยเหี่ยวเหี่ยวเน่าๆและกะหล่ำและที่ขาดไม่ได้คือ กุ้งแห้ง และมาม่า
เอาครับ เนื่องจากวันนี้ วัตถุดิบหลักของเราคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ นี่ สามคนกินกันห้าซอง ก็เราต้องเริ่มด้วยการต้มเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้เสร็จก่อนนะครับ ผู้ช่วยเชฟมา
ครับผม แม่งเชฟแม่งใส่อย่างดีเลยผู้ช่วยแม่งใส่อะไร
อ่ะเราก็ เปิดเตาแก๊ส
เกาแตก แล้วจากที่ผมเรียนมามันต้องมีฝาเอาไว้ปิดเพื่อเพิ่มให้น้ำมาเดือดเร็วขึ้น เชฟกูหาย
อ่ะเมื่อกี้ผมไปเก็บไอ้ผ้ากันขี้ริ้ว
ผ้าเขาเก็บตรงนี้
ช่างมันเถอะ เอาครับเราก็ รอให้น้ำเดือด นะครับตอนนี้ระหว่างที่รอน้ำเดือดเราก็มาทำการหั่นผักรอดีกว่า เข้ามานะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ เขียง
และมีด
แล้วก็มีด ตอนนี้จะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผู้ช่วยเชฟนะครับ
อ้าวเชฟเอาผักไปล้าง
อันนี้ไม่ได้ล้างอ่ะ อ่ะ ตอนนี้ผมก็โดนผู้ช่วยเชฟใช้ให้ล้างผัก เอาครับ
นี่นะฮะ เราจะเลือกแค่นี้ใช้แค่นี้
เตรียมมาทำไมเยอะแยะไม่เข้าใจ วิธีการหั่นนี่ต้องหั่นยังไงบ้างครับ
ใช้จิตใจหั่นหั่นแบบเส้น
ใช้การสับและซอย
อันนี้ไม่เอาทิ้ง โอเคนี้ นี่นะฮะเรา นำผักที่ปลอดสาร มาหั่น หั่นไงผมก็ไม่รู้หรอก ผมก็ไม่เคยทำหรอกอาหารเนี่ย ขนาดนี้ก็กำลัง พอนะ
พอนายพอ
เชฟไปเอาจานมาดิ
บ้านไกลวะเนี่ย
จานอยู่นี่เชฟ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 ไปไหนไกลเลย ซิงก็มี
โอ้ชีวิต มา
ใส่
อะไรวะเฮ้ย แน่ใจว่าหั่นละเอียดแล้วเนี่ย
อืม กินไป
อันนี้รู้สึกเหมือน ผักสลัด
ส่วนตะไคร้นะฮะเวลาเราหั่นเราก็ไม่ต้องหั่นให้หมดนะฮะ เหลือไว้ ส่วนที่กินไม่ได้ก็พอ ผักนี้เอามาโชว์ก็พอ
<laughs> ใช้ปะเนี่ย
กูกู
ว่าไม่ได้ใช้อ่ะ
กูไม่กล้าใช้ว่ะ
อย่าเลย มันเหมาะกับการปาหัวหมาซะมากกว่า
อ่าเอานะฮะตอนนี้เราก็ สงสัยมันคงเดือดได้ที่แล้วนะฮะ มาดู มาเชฟจัดการ
อ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักพักหนึ่งละ น้ำก็ยังไม่เดือด เอาละตอนนี้ก็ผ่านมาสักพักหนึ่งละน้ำน่าจะเดือดละเมื่อกี้เฟลนิดหน่อย มาเรามาดูกันเลยดีกว่า เข้ามาใกล้ครับ นี่ โย่ ชาวล็อก นะผม ผมก็จะทำการใส่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าน้ำเยอะไปเปล่าวะ
เฮ้ยกำลังดีใช่กูดิ
อ่ะ อะไรมาเอาตะไคร้ไปแย่เหี้ยแล้ววะ อ่ะเราก็รอ แก๊สแม่งเลยเปลือง
เออ
เปลือง
เปลือง แล้วมันจะสุกเหรอ
อ่ะ น้ำมันเดือดแล้วอ่ะช่างมันเถอะ
อ๋อ
เอาละตอนนี้ก็
เชฟ เราลืมอย่าง
ครับ
ลืมหั่นหมู
หมู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหั่นเดี๋ยวค่อยหั่น เอาเราเราตอนนี้เรามาเอาเส้นมาม่า เอ้ย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปออกกันก่อน มา เฮ้ยอันนี้มันพลาสติกไอ้เหี้ย
ไม่รอด
นี่
แต่พลาสติกเขารับประกันนะ
ช่างมันนะยัง
นี่อ่ะ
ยังไงมันก็เรียกว่าพลาสติกอยู่ดีแหละ เราก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่าถ้วยตาไก่
ผลิตในลำปาง
เฮ้ยออกมาเลย
โอ้
จะ work เปล่าวะเฮ้ยมึงช่วยกูดีกว่า
มานี่ เชฟมานี่
นี่นี่มานี่มานี่นี่
นี่นี่นี่เชฟเชฟดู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 
ยกยกยกมาก่อนยกมาก่อน
อุ้ยอีแค่เห็นแม่ง
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ลิ้นน้ำออก เอากองแค่น้ำเอาแค่น้ำออกนะเว้ยเส้นอย่าเส้นอย่าไปหมดอย่าหมดอื้อหือหนักแล้วกูหนัก อ๋อร้อนร้อนร้อนเย็ดแม่งเลยมึง โอ้ลูกพ่อลูกพ่อ โอ้กลับกลับกลับ
โอ้ สูตรไหน สูตรไหนเนี่ย
เทมาใหม่เทมาใหม่นี่กูมีวิธีแล้วอ่ะเทน้ำออกไป
อ่ะ
อ่ะ
พอละ
แล้วกลัวถ้วยมาทำไม
นี่ใส่ไปเลย
อ่ะ อู้สุดยอด
งา แล้วก็
ถามจริงอันนี้ เส้นอืดยังวะ
ยังยัง อ่ะ ตอนนี้ เราก็จะเตรียมภาชนะที่เรียกว่า
อ่ะแผน
The Pan
อ่ะแผน ใส่อันนี้เออเอาแรก
ไปตรงนี้
อ่าคุณเตรียมกระทะไปผมหั่นหมู หมูพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวโลโก้ออก
ให้ได้ ให้ดีเดี๋ยวโลโก้ออก
น้ำมัน
น้ำมันอยู่นี่
น้ำมันจะหอมหอมบ่
เฮ้ย อย่าลืมใส่หอมนะ นี่ใส่กระเทียม เพื่อความ กระเทียมกระเทียม อ่ะใส่กระเทียม ตี เป้ง อืม อ่ะ
ได้
อืมเอากระเทียมไป
ไอ้ตะหลิวมึงอยู่ไหนอ่ะ
ตะหลิว ตะหลิว หมาข้างบ้านเหรอ
ไม่มีป่ะ
มี
ไหนอ่ะ
ถ้าบ้านกูไม่มีตะหลิวบ้านกูเอาอะไรกินโอ้
ช้อนส้อมไหม
ชาหลิว ได้เลยอันนี้พอละอันนี้พอละอันนี้พอละ เออเอามา มา
ใช้ปลาบด
เราก็รอให้น้ำมัน สับหมูแบบชาวล็อก
เรา
Again please
เราเดี๋ยวเรา ตอนนี้เราซื้อหมูบดมาแล้วมาสับต่อนะฮะ เพราะเราขี้เกียจ อือหือ
ชาวล็อก
ล็อกชิบหาย
หมูตก
ใส่พร้อมกระเทียมเลยก็ได้ปะ
อ่ะแล้วกระเทียมมาเทไปเลย ตาย หมดยังยังไม่หมด
โอ้โห
ขอข้าวบ้านว่า เน้นตกเร็ว
เลิกเร็วแค่นี้ ไม่แขนนะ
พอแล้ว
อ่ะพอแล้ว
อ่ะพอแล้วใช่ไหมมา เฮียทำโหดที่หายเลย
เออ
เราก็จะทำการ
โซ่ อ่ะ
โอ้ยเหี้ยน้ำมันเยอะไปบอกว่า
โอ้ยเหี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 ้ย
สงสัยน้ำมันจะเยอะ
เดี๋ยวมาม่าลงเดี๋ยวก็หมด
นี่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 
ถักออกดาด
เฮ้ยอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมาม่าลง เดี๋ยวมันเคลือบเส้นมันอร่อย
ไอสัตว์มันเยอะเกิน
มันนะเฮ้ย
เฮ้ยเชื่อกูดิ
ใส่น้ำเอาถ้าจะเบื่อมันจากนั้นอ่ะ
เฮ้ยติดติดติดเริ่มติด
ตะหลิวต้องมีการเว้ย
เหมือนกัน
กูบอกกูให้มึงไป
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านกูไม่เรียกตะหลิวบ้านกูเรียกทัพพีหรือเปล่าวะ
ทัพพีเป็นอันนั้น
เออที่ตักข้าว
เขาเรียกว่าปาก
เออป้าบ้านกู เอานะฮะ
อ่ะ ไม่น่าจะเยอะแล้วล่ะ
ไม่น่าจะเยอะเห็นไหมบอกแล้วเส้นเตรียมลงฮะ เส้นต้องผ่านการคลุกเคล้าหน่อยไหมไม่ต้องคลุกในนู้นเอา
อืม
หมูมึงเยอะไปเนาะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเดี๋ยวแบ่งสามคน
อ๋อ
เอานะเส้นลงนะ
ยัง ใส่ผักปะใส่ผักก่อนดิ
อ่าผักผักผักอ่านะครับนี่ฮะผักครับ ลงเลยนะฮะ
เอา หมด
อืม แหมมีใบมะกรูดอีกหน่อยนี่แจ่มเลย
ยำเลยเป็นยำเลยอะ ลง ไง
อืม เดี๋ยว
อะไรเว้ยสกปรกหาย
อืม อืม อย่างเราแล้ว ตากล้องครับกินเผ็ดได้เปล่าครับ
ได้ครับสบายมาก
แล้วเชฟล่ะครับ จัดไปครับ เราจะใช้มีดที่หั่นหมูมาหั่นพริกนะฮะ ทำไมพริกกูไม่ล้าง
แม่งมั่วสัส
ขอบอกว่าการทำในครั้งนี้เราไม่มีหลักการใดทั้งสิ้นครับ
ครับทำจากใจครับจิตวิญญาณของเซนครับ
ก่อนสอบด้วย
กินข้าวก่อนอ่านหนังสือครับ คุณชอบสีเขียวหรือสีแดงครับ
ชมพู
ชมพูได้ครับ ไอ้บ้าแล้วกูจะหาพี่ชมพูเจอ เออแล้วผมจะซอยทำไมครับผมทำไมไม่ผ่าเปิดไปเลยล่ะครับ
สัตว์ซอยเผ็ดนะเฮ้ย
นิดเดียวเจ็ดแปดเม็ด
นี่ เฮ้ย ลงมาข้างยังไงวะ
อ่ะผมผ่าเปิดเลยแล้วกันผมไม่ซอยก็ได้ฮะ
มึงชอบซอยเหรอ
อืมใช่ผมชอบซอย
ซอยไปเลยซอยไปเลยซอยไปเลย ซอยไปอย่างอย่างนั้นน่ะเฉย
มึงไม่ปรุงกันหน่อยเหรอ
เดี๋ยวก่อนส
เส้นยังไม่
ิ
มันต้องมันต้องปรุงหมูก่อนนะ
ลงเลย
จริงใส่น้ำมันหอยสักหน่อยดิ
อ่ะในเมื่อตากล้องขอเชฟก็จัดให้
น้ำมันหอยตาแอปเปิลไทย
ตา
ตาตาตาปิดไว้ตาปิดไว้ปิดตาไว้
ตา
ปิดตาไว้ปิดตาไว้
ไอ้บ้า นี่ฮะใส่พริกไปแล้ว คิวชิบหาย
เราต้องเบิร์นน้ำมันหอยก่อนนะครับ
โอ้หวานไป เราเป็นไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
อืม
กุ้งด้วย
จะเรียกนัตตี้ไม่ได้ครับถ้าไม่มีความร็อก อ่า กินอะไรมันปนกันเต็ม
เขย่าหน่อยดิเขย่าหน่อยดิโยนโยนหม้อ
โยนหม้อ
ชุบชุบไม่กล้าทำสูง เดี๋ยวครัวบ้านเขาเละขี้เกียจเก็บ พร้อม
พร้อม
เส้น
เส้น หนึ่งสอง
เดี๋ยวดิ
เอาลงทั้งหม้อเลย เฮ้ยเอาละมาละ
สัตว์หัวเบนบางกล้องว่ะ
แล้วแล้วแล้วมึงจะมาอะไรที่ทางกูเนี่ย
คือไปทางไหนไม่บังเราเลย
มา เอ้ย มันช่างยากเย็น อืม
เอาเข้าอีกอืม อันนี้
เยอะ จะกินหมดวะ
เนี่ยแล้วบอกสามคนหกซอง เย็ดเป็ด
โอ้โห อันนี้คือกินกันสามคนนะครับเนี่ยดูดิ
อ่าเราจะมาปรุง ปรุงปรุงคาเลยปะ ปรุงคาในนี้เลยเนาะ
ได้
แล้วเราก็เติมผงชูรสลงไป
มันแหลกไปเลยทีเดียวท่านผู้ชม
น่ากินเลยนะ
ช่วงนี้เราก็
เฮ้ย
อะไรเยอะหายเลย เอาครับตอนนี้เราก็จะมาชมการเขมือบของสามทหารเสือของเรากันไปเริ่มกันเลย
Together, in a way we are all suspended, bound going nowhere. Wake up, walk on the wires to fade and to find. Wake up, evolve and escape, unravel and make yourself. We speak in tongues and we walk on the wires between. We don't belong here. We are the sleeping sickness, the dancing dreams. We don't belong here. We're invaders from the inside. We're survivors in silver skin. Shapeless we move, unwinding the wires between. We don't belong here. So we'll follow, follow down each knotless fathom to the end. No more hollow, hollow sounds of echoes, echoes in our hands. Wake up! Walk on the wires, connect and combine. Wake up! React and reshape, untangle and make yourself. We speak in songs and we walk on the wires between. We don't belong here. We are the sleeping sickness, the dancing dreams. We don't belong here. We're invaders from the inside. We're survivors in silver skin. Shapeless we move, unwinding the wires between. We don't belong here. It's been a long, long night, and we're still learning how to survive. Will you walk with me a while and see a world with bright?
นี่เขาเรียกว่าการเขมือบกันเลยทีเดียวท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
เธอเป็นคนดีมากนะกระทุง รู้จักกตัญญู หมวดเคนเขาต้องดีใจแน่ๆ